สวัสดีค่ะ พวกเรา ห้า ตำแหน่งหลักจาก Democrat Party พวกเราจะมาแนะนำตัวเองและนโยบายให้ทุกคนรู้จักกันค่ะ เริ่มที่เราเอง เด็กหญิงบงกชกรพินโย ประธานพรรคค่ะ ส่วนเนี่ย ฟ้าใส เด็กหญิงศิลพศรเพียรเพง เลขาเราเองค่ะ ต่อมารองหัวหน้าฝ่ายวิชาการของเรา ปังแป้ง เด็กหญิงธัญดาขนอนกุล คนต่อมา บิว เด็กหญิงอาริสาชันกระแส รองหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม และคนสุดท้าย สารวัตรนักเรียนของเรา ไตเติ้ล เด็กชายนรากรปัญโย มาต่อกันที่นโยบายของพรรคเรากันค่ะ พรรคของเรามีนโยบายทั้งหมด แปด ข้อ ดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง Security เราจะคอยดูแลความปลอดภัยภายในโรงเรียนให้กับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูรถ หรือการกั้นธงข้ามทางม้าลาย ข้อที่ สอง Relationship เราจะส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมพี่รหัสน้องรหัส ข้อที่ สาม Miss and Mister มารดา เราจะมีการจัดการประกวดดาวเดือนของโรงเรียน ข้อที่ สี่ ดับเบิลยู ซี ดูแลความสะอาดภายในห้องน้ำและจัดการกับกลิ่นไม่พึงประสงค์ ข้อที่ ห้า มารดา Got Talent เราจะจัดการประกวดตามความสามารถของน้องๆ เช่น การร้องเพลง การเล่นดนตรี ข้อที่ หก พิน เราจะจัดทำเข็มกลัดให้กับสภานักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษา และหัวหน้าห้องทุกชั้นเรียน ข้อที่ เจ็ด Democrat dot com ทุกคนสามารถทักมาปรึกษาพูดคุยกับพวกเราทางเพจ Facebook ได้ค่ะ ข้อที่ แปด e-sport มีการจัดแข่งขันกีฬาเกม เช่น พับ จี อาร์ วี Free Fire Speed Drift ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ ยังไงก็ฝากพรรคเบอร์สองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วย ขอบคุณค่ะ
พ้นไป No และช่วงเวลา